ได้ยินเสียง เอ๊ะเสียงใคร เอ๊ะเสียงใคร คิดถึงจังเลย
ว่าไง ได้ข่าวว่าไม่สบายมากเลย จับหน่อย จับหน่อย
คิดถึงจังเลยจับเลย
จับหน่อย
เดี๋ยวค่อยไปล้างแอลกอฮอล์ คิดถึงจังเลย เอ้ยเอ้ยตอบสนองได้ดีแล้ว เอ้ยเอ้ยเอ้ย
โอเคโอเค
ดีใจจังเลย ดีใจจังเลย แม่กับพ่อมาหาดีใจจังเลย
จับมือจับมือ จับมือจับมือจับมือ โอเค ว่าไง
จะหายแล้วเหรอลูก โอ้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 จะหายแล้ว จะหายแล้ว
ดูดิดูเพื่อน งง
<laughs> เพื่อนงง
งงใช่ไหม งงเนาะ
อ่ะอ่ะอ่ะ
จับหัวจับหัวจับหัว อยากไปละสิ
อยากกลับบ้านแล้วครับ
ไอ้ตัวนี้ดูเหงาเหงา
มาจับกันจับกันนั่งลงนั่งลงสีหมอกนั่งลง
ไอ้ตัวนี้เนาะ
สีหมอกนั่งลงลูกนั่งลง
ตัวนี้งง
นั่งลงนั่งลงโอ้เลีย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 อะเลียเลียเลียไม่เลียเดี๋ยวมันเชื้อโรคลูก โอ้ยคิดถึงคิดถึงโอ้ยคิดถึงจังเลยโอ้ยคิดถึงคิดถึงคิดถึงสีหมอกจังเลย รีบหายนะ รีบหายนะเดี๋ยวให้ยาฆ่าเชื้อก่อนนะให้น้ำเกลือก่อนค่อยกลับบ้านนะลูกนะ คิดถึงคิดถึงโอ้ยโอ้ยคิดถึงแม่จังเลย คิดถึงแม่คิดถึงแม่คิดถึงแม่ ไหวไหมขอมือหน่อยไหวไหมอุ้ยขอมือแล้วไหวแล้วแม่ไหวแล้วครับสีหมอกไหวแล้วครับ สีหมอกหายแล้ว หายไวนะลูกนะอย่าไปกัดไม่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 กัดใส่น้ำเกลือไม่กัดนะ ไม่กัดนะ คิดถึงมาก รักษาตัวให้หายก่อนค่อยกลับบ้านนะลูกนะนะเข้าใจไหม คิดถึง นี่ครับ ให้ยาฆ่าเชื้อครับ นี่ยาฆ่าเชื้อสีหมอก ยาฆ่าเชื้อสีหมอกครับ จับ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  ดีใจนะเนี่ยนึกว่าจะได้กลับบ้านนะเนี่ยไม่ได้กลับนะจ๊ะอยู่ก่อนเข้าใจไหม อยู่ก่อนนะจ๊ะดูมอง
ก็ดูร่าเริงขึ้นก็แต่ว่าก็ยังไม่ตั้งข้าวให้เลยนะคะเพราะยังไงก็ไม่ทานอยู่แล้วให้แต่น้ำอย่างเดียวแล้วก็นอกนั้นเป็นสารอาหารเข้าเส้นหมดเลยเนาะ
อ๋อ ค่ะขอบคุณค่ะ เดี๋ยวแม่มารับนะ นะครับอยู่นี่นะครับจะหายแล้วครับอุ้ยสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับโอเคโอเคเข้าใจเข้าใจเข้าใจ เก่งเก่งลูกเดี๋ยวแม่มานะครับลูกนะ เดี๋ยวมานะ เดี๋ยวมาหา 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 อย่าร้องนะลูกนะ อย่าร้องนะ เดี๋ยวมาหานะ โอ้ยโอ้ยดีใจดีใจ ดีใจจังเลย ดีใจจังเลย ไปแล้วนะ เดี๋ยวมาใหม่นะลูกนะ เดี๋ยวมาเรื่อยๆนะ นะ คิดถึง คิดถึง ไปแล้วนะ บ๊ายบาย บ๊ายบายนะ บ๊ายบายนะ บ๊ายบาย